ส่งมาให้ดูด้วยนะ
วินาทีที่ขึ้นไปคล่อมเว้ยคล่อมปึ๊บ ทำไมไปนี่เฮ้ยเฮ้ยอนุมอยจังล่วง ลงเลย
ตั้งแต่นั้นเลยสี่ครั้ง
อัตโนมัติเลย
ไง
ลงทันใด
แล้วให้เป็นนี่มีคิวกี่ครั้งคะ
เขาบอกอย่างน้อยต้องมีสิบ ถ้าเอาจริงๆนะ
สิบชั่วโมง
สิบ
ควบเลยใช่ไหมควบได้เลย
ห้าอะไรเงี้ย ใจผมอะผมอยากแบบอารมณ์เหมือนขับรถเป็นอ่ะนึกออกป่ะไปทำอะไรมันก็ได้หมดให้คนขับรถเป็นขับรถอะไรก็ได้หมดถูกป่ะฉะนั้นถ้าเกิดขี่ม้าเป็นเนี่ยม้าตัวไหนก็ขี่ได้หมดแต่นั้นอ่ะขี่ได้เฉพาะม้าที่ฝึก ถูกป่ะ
เราจะเจอม้าที่มันเอาแข่งจริง
ขอคิวเขาเยอะๆตุ้ย ขอคิวเขาเยอะๆขอคิวซ้อมเขาเยอะ
พี่ตุ้ยมาคนเดียวเหรอบอกมาคนเดียว
อาวุธผมขุนศึกผมถือดาบข้างขวา ธรรมดาเขาจะให้ผมเป็นขุนดาบทะลวงแทง ดาบคู่
สองมือนะ
แล้วตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนแล้วเขากลัวไปซ้ำกับพี่อ้ำแล้วแต่ละคนมันไม่ซ้ำกันเลยพี่กิฟ วัฒนะใช่ป่ะพี่กิฟขุนเดชโชเขาเป็นกระบี่ เป็นเขามาจากเมืองจีน เขาอยู่ฝ่ายพี่น็อต พี่น็อตก็คงจะอีดาบเหมือนกันแต่คงจะดาบเดี่ยวแต่พี่พี่อ้ำดาบคู่
ตัวสิน
พี่โกศินทร์ชื่อพี่
ตัวสินเป็น
พี่พี่พี่โกศินทร์
เป็นเสนเสน
เป็นศิลป์น่ะ
เป็นเล่นเล่นกระบอง
อ๋อ
ตอนเป็นกระบาลใช่ปะ
ส่วนผมเนี่ยก็เลยกลายเป็นถือดาบอันเดียวแล้วก็ไอ้ที่บล็อกบล็อกอ่ะ
ของตุ้ยดับอันเดียว อ๋อ
ไม่ได้โล่ที่
ป้องกันป้องกัน
เขาเรียกอะไรไม่รู้เขาเรียกมันเนี่ยวันนี้เขาวันนี้เขาเพิ่งมาวัดแขนผมว่าจะอันใหญ่ขึ้น แล้วตรงปลายมีอีมีดนิดนึงตรงข้างล่างมีอีมีด
เป็นอาวุธได้
อะไรอย่างเงี้ย
ชื่อชื่อ
แล้วมีเครื่องดาบ
ชื่ออะไรวะ
ให้ซ้อมเยอะ
ชื่อตำแหน่งมันตำแหน่งดาบสองมือเลยวะ
ไปดูซามูไรอโยธยายังอ่ะนั่นน่ะ เขาควงงั้นน่ะ
แบบนั้นเลย
ไม่มีอะไรให้ควง
ก็ได้แล้ว
ควงโชว์
กระบองกระป๋องของของนะ
ตัวเมีย ตัวสิ
เล็กไป
ตัวสิตัวสิมัน
ๆแล้ว ตุ้ยคู่กับโดนัทได้ปะ
เฮ้ยตุ้ยคู่กับน้องน้องพระเอกใช่ป่ะ
คู่กับโดนัทได้ปะ ไม่โดนัทเหรอ
น้องสาวพระเอก
ไม่รู้คู่กับใครยังไม่รู้เลยแต่นางเอกใหม่สองคนอ่ะ เขาปั้นมาใหม่เด็กเด็กจุฬา
จะบทตุ้ยคู่กับน้องพระเอก
คู่กับน้องพระเอกอ่ะ
น้องเสมา
น้อง
น้อง
น้องสาวเสมาเออ
พระเอก ไม่รู้ใครเล่น แต่คงเด็กใหม่แหละที่ว่า
มีโดนัทด้วย
น้องมาประกบกับเอ็กซ์ต้าดังๆอ่ะ
โอ้
ท่าดัง
รับไม่ทัน
ลงลงเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ไม่ใช่เบนซ์ใช่ป่ะ
ฮะ
ไม่ใช่เบนซ์เนาะ
เป็นเล่นด้วยเหรอ
ๆมี
มี
เหรอ
มีเบนซ์แล้วก็มีโดนัท
โดนัทด้วย
เปลี่ยนบ้างไหมอ่ะ
แล้วก็
พลอยเหรอ
ซ้ำๆกันนะ
แต่คงไม่ใช่คู่เบนซ์หรอก
มีเป็นด้วยเหรอ
มีเบนซ์มีพลอยมีโดนัท
อยากเป็นจริงนะไม่พูดเล่น นะแบบผู้พันเบิร์ดนะ
ขอคิวเขาเยอะๆเพราะเขาต้องเสียตังค์
เห็น เห็นพระนเรศวรป่ะเขาขี่กันว่าเล่นเลยนะ โคตรเท่อะไปดูนิตยสารวอลลุ่มอะไรเขาเนี่ยที่ผู้พันเบิร์ดถ่ายแม่งขี่ม้าถ่าย แล้วมีขี่ม้าคุยบทอ่ะเห็นป่ะ โคตรเท่ไปไปดูพระนเรศวรยังขี่ม้าแล้วพูดกันอ่ะ
นเรศวรอะ ทรายอะทรายอะเขาซ้อมเท่าไหร่วะ
นึกออกป่ะแล้วถ้าเกิดขี่ม้าไม่เป็นพะวงป่ะ เออเออเออต้องอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ต้องมีสติมากๆอ่ะ
เฮ้ยทรายอะทรายเจริญธุระเขาซ้อมกี่เดือนรู้ป่ะขี่ม้าเก้าเดือน
ใช่ป่ะ แต่นั้นเขาควบไงนั้นเขาต้องแบบ
เออเขาควบ
แล้วแล้วคิดดูดิพี่อ้ำพี่อ้ำกับพี่น็อตเนี่ย แกต้องสู้บนหลังม้านะเว้ยถือดาบถือทวนทวนอ่ะ
อ่า
หนักกว่าผมอีกแต่ผมเนี่ยแค่ขี่เป็นก็รู้แล้วแหละ
สู้บัณฑิต
สู้มันดี
ผมเน้นบนดิน
พาหนะอย่างเดียว
เพราะผมจะอารมณ์เหมือนแบบเหมือนละครสมัยก่อนที่ พระเอกแม่งไม่มีเรื่องที่ไหนแล้วเราก็จะเป็นคู่คู่หูอ่ะผมผมก็อาจจะซัดกับพี่พี่จิ๊บตลอดนึกออกปะ
อ๋อนั่นก็เป็น
คือพระเอกเนี่ยต้องซัดกับตัวโกงถูกป่ะแล้วต้องซัดกับพี่น็อตตลอดผมก็จะซัดกับลูกน้องตัวโกงอะไรเงี้ย พี่โกศินทร์จะอยู่ฝั่งผมกับพี่อ้ำ
แต่โกสินมาที่หลัง
ชื่อชื่อจริงเขาใช่ป่ะเขาเขาชื่อพี่โกศินทร์ป่ะ
โกสิน
แล้วก็เล่นเป็นสิงห์ด้วย
เล่นเป็นสิง
วันนี้เขาควงกระบองผมว่าเล่นเลยแม่งโคตรเก่ง
เขามีทักษะเขา
เขาฝึกมาแล้วเหรอ
ผมนี่แม่ง
มีพื้นฐานเหรอเขามีพื้นฐานต่อสู้เหรอไม่เคยเห็นเขาเล่นบูเลยอ่ะ
เหรอ ไม่รู้ ไม่มี ก็ของผมนี่ยังดีอย่างเหลือดาบเดียวอ่ะถ้าสองดาบก็แย่กัน วันนี้โดนหัวไปสามทีแล้ว
แบะได้เลย
แม่ง โทษใครไม่ได้ด้วย
แบะ
เพิ่งรู้ว่าไม้กลวงดังกุ้ง ไม่รู้ไม้หรือหัว หัวกลวง ก็หัวกลวงมากกว่า สมองไม่มีอะไร
ความลับความลับเปิดเผย
ให้มาหาพี่ต้อม
ฮะ
ต้อมเรียนโท
ส่วนคนเดียว
บอกบอกอ้อมเรียนโย
เขาสอนตัวตัว
อ้อมเรียนโย
คราวแล้วพี่อ้ำมา
เขาเขาฝึกทีละคน
เนี่ยน่าจะได้ของแท้แล้วเนี่ยชัวร์ อารมณ์ป๊าสอนขี่มอเตอร์ไซค์สมัยก่อน
ล้มกี่ที
ขี่จักรยานเป็นไม่มีล้ม
ที่ต้องตกม้าถึงจะเป็นใช่ป่ะ
จะบ้าเหรอ
อ๋อ